เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่องวันวันทูสี่เช่นเคยนะคะ เพลงนี้ก็แฟนคลับ ได้คอมเมนต์ขอมานะ ก็เพลงที่มีชื่อว่า อะไรเนี่ย SARAN หนึ่งนะ ก็ เข้าไปมันมี SARAN หนึ่ง SARAN สองอะนะ แต่ว่าเพลงนี้คือตัวแฟนคลับก็ได้คอมเมนต์บอกรายละเอียดของเนื้อหาเพลงไว้แล้วแหละ ว่าแบบเป็นเพลง feel แบบ เศร้าฟังชิลๆนะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาฟังกันเลยนะคะ โอ้
คุณเป็นยังไงบ้างล่ะฝากความคิดถึงให้สวนลมตอนนี้ร่างกายอยู่รังสิตแต่ใจฉันยังอยู่สวนนนท์ยังมองเธอเป็นเจ้าหญิงที่ฉันอยากเดินไปสวมมงกลับกันความคิดกับความรู้สึกบางทีก็ขึ้นและสวนลง ฉันรู้แหละว่าเรื่องเราไปกันใหญ่ละของขวัญที่เคยซื้อให้อยากให้เธอสวมและใส่ซะจะเกลียดฉันก็ได้แต่อย่าประชดใส่ฉันและไว้วันเวลาที่พร้อมฉันจะไปง้อเธอใหม่นะแต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมใจเธอเลยแตกสลายไปขอให้มีคนที่ดีกว่าฉันเป็นแสงสว่างที่ฉายไฟให้เธอลุกออกมาให้เธอเจอคนไม่หลายใจวันไหนที่เธอเจอคนที่ดีตอนนั้นฉันเองจะหายไปฉันรู้ว่าสายไปสำหรับเรื่องราวของเราตอนที่เคยมีเธออยู่ฉันอยากได้อะไรก็ขอเอาจากคนที่เคยดีๆฉันกลายเป็นคนสมองเบาไอ้เหี้ยแม่งแซดว่ะจุดไฟแช็กกูขอเมาตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าในวันนั้นฉันคิดผิดมันกลับสายไปเธอไม่แยแสกันเลยสักนิดนี่จะดึงเธอมายังไงไม่มีคำตอบในวิกฤตตอนนี้เป็นฉันเองที่ต้องเครียดที่ต้องพบเจอกับวิกฤตบางทีอารมณ์กับความคิดทำความรู้สึกให้แปรปรวนบางทีก็รับไม่ได้เห็นไอ้หน้าหล่อที่แกควงให้ไอ้เชดดูมันก็บอกว่าแฟนชัวร์เอางี้ละกันที่รักฉันมีคำถามให้แกทวน อยากกลับมาไหมถ้าหากได้ฟังก็ตอบนะโทรมาหาฉันได้ไหมตอนนี้คือฉันอยากกอดละฉันขอสัญญาจะไม่ทำแผลของเธอถลอกซ้ำถึงแม้จะผ่านไปนานฉันยังคิดถึงแต่เธอตลอดนะไม่ใช่เพลงง้อเพราะเรื่องของเราได้จืดจางเธอลืมเหี้ยตัวนี้ไปแล้วเท่าที่ตัวฉันได้สืบมา ไม่เป็นไรแม้ใจฉันรู้สึกช้าไม่เคยทำเพลงให้เธอสักครั้งงั้นให้เพลงนี้เป็นสื่อกลาง ระหว่างเรากับใจของฉันที่อาภัพไม่รู้จะใช้คำหวานหรือคาถามาลังขอโทษจริงๆว่ะที่ด่าเธอสัปดาห์นั้นถ้าหากวันนี้ยังรักกันอยากให้เธอกลับมานะฟังเพลงแล้วหลับตาซะเพราะเธอเองไม่ผิดหรอกแต่ทำเธอเสียใจทักหลังไมค์สะกิดบอกเพราะเธอคือจิ๊กซอว์ที่มองแล้วอยากประดิษฐ์ต่อทำหน้าดีๆได้ไหมเวลามองฉันอย่าอิดออดรู้ว่าละเอียดอ่อนสำหรับใจหนึ่งใจต่อจากนี้จะรอแค่เธอจะไม่มองใครอื่นไกลจะอยู่เวลาหนาวจะคอยพาไปผึ่งไฟจะคอยตามหาเธออยู่เสมอไม่ว่าจะอยู่ในหลืบใด
โอ้โห โอ้โห เศร้านะ โอเค เพลงนี้เนาะก็เป็นเพลง <laughs> เศร้าอ่ะ คือเราบอกเลยว่าเศร้า เศร้าในที่นี้คือไม่ได้เศร้าแซด แต่มันเศร้าเพราะว่ามันสายไปแล้ว มันเลยเศร้า มันเป็นความรู้สึกสายไปแล้วอ่ะ สายไปหรือเปล่าที่ทำ แต่เราก็พูดไม่ได้นะ เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นของเขา แต่ว่าเขาแต่งเพลงนี้เพื่อเป็น feel ง้อ feel ต่างๆ มันเป็นอารมณ์ต่างๆ มันเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อผู้หญิงคนหนึ่งอะซึ่งเรามองว่าเราเศร้า เรามองเราจุก แต่ในทางกลับกันคือ เคยมันเป็นความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่ฟังเพลงนี้อะจุกจากข้างในแล้วน้ำตาไหลแต่ ปฏิเสธด้วยการส่ายหน้าว่าแบบ อย่างเงี้ยแบบ อะไรแบบเนี้ยมันเป็น feel นั้นเอาไม่ใช่สิคือถ้าสมมติว่ามองกลับกันฝ่ายผู้ชายคือผู้ชายเขาแบบทุกอย่างอะมันอยู่ในเพลงเนี้ยแต่ประเด็นคือทำไมเรารู้สึกเศร้าเพราะว่ามันเป็นเพลงที่รู้สึกสายไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเขาใช้ประโยคนึงท่อนนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ยเจ็บ ตรงไหนรู้ไหมตรงที่บอกว่าตลอดเวลาที่ทำเพลงอ่ะไม่เคยทำเพลงแต่งให้เลย แต่เพลงนี้จะเป็นเพลงถือว่าเป็นเพลงที่เขาจะแต่งให้แล้วกันอะไรแบบเนี้ยคือแบบ เฮ้ยในขณะเดียวกันเรารู้สึกดีใจนะที่ในอย่างน้อยๆเขาก็เคยแต่งเพลงให้เรา แต่มันเป็นเพลง อย่างเงี้ยเข้าใจไหม มันเลยรู้สึก ดีใจปนรู้สึกเจ็บรู้สึกจุกแทนน่ะ มันเลยความรู้สึกเราเลยมองเป็นอย่างนั้นนะ อ่ะโอเคก็ เพลงนี้นะคะแฟนคลับก็ได้มีการขอมาให้เราลองฟังเนาะเราก็ ฟังแล้วเรารู้สึก ชอบรู้สึกอินกับ story ของเขาในเพลงมากๆแล้วรู้สึกแบบเจ็บด้วย ส่วนหนึ่งนะก็ ถ้ามีความเห็นต่างสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะเพราะว่าเราเองก็อาจจะไม่ใช่ผู้ฟังที่ดีเลิศหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะเดี๋ยวเราจะทิ้งตัวเพลง Original แล้วก็ตัวช่องของ SARAN ใช่ไหมนั่นแหละ SARAN ทิ้งไว้ให้นะคะใครสนใจตัวศิลปินหรือแนวเพลงเดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ให้เราแบบให้ตัวผู้ชมได้ไปติดตามเขานะคะเพลงอื่นๆอีกมากมายของเขานะอ่ะโอเคพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ